สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ออกมานาครับ มื้อนี้วันที่ 25 พฤศจิกาครับ มาช่วงเช้าครับ อันนี้ก็มา ผมมายามตุงครับ แต่ว่าข้าวเพิ่นก็เกี่ยวไปหลายแล้ว แต่ว่านี่ ข้าวนี่หารถเกี่ยวบ่ได้ครับ <laughs> อยู่สามไฮ่ครับ หนึ่งไฮ่นั่น สองไฮ่นี่ แล้วก็สามไฮ่นั่นหมอบไปแล้วครับ มันล้มครับ แต่ว่าไฮ่นี่เกี่ยวไปก่อนครับ เพราะว่าใส่ข้าวหัวปีครับ จนว่าจะเกิดลูกครับ ว่าจะเกี่ยวรอบสองแล้ว อันนี้บรรยากาศ ทางเพิ่นก็ประกาศในหมู่บ้านครับ นี่สาครับ สานี่กัน ปลาเริ่มเข้าสาแล้ว ก็สาสางน้อย เพราะมันสาแล้วครับ สางน้อย พอได้เป็นหม่องพักปลาครับ เขาเอิ้นว่าแล้วข้าว แล้วข้าวก็มาแล้วน้ำแล้วปลานี่นะครับ ผมยามตุงครับ นี่ครับ ตุง ยามไปแล้ว เบิ่งหันบ่ได้เบิ่งนี่ ไอ้นี่ นี่ครับ มีตัวหนึ่งอยู่นี่ ผมเอาบ่ทันเบิด เห็นบ่ครับ เข้าไปเบิ่งนี่หันเลย นี่ <laughs> ดูครับ ส่วนหนึ่งก็เก็บไปแล้วครับ ปล่อยน้ำไหลค่อยๆ ครับ นี่ครับ ผมปล่อยน้ำไหลลิดๆๆๆ ครับ บ่ให้มันไหลแฮงนะครับ คือกะว่าให้น้ำไหลเรื่อยๆ เอานะครับ นี่ เดี๋ยวมื้อตอนนี้เช้านี่ผมก็จะปิดไว้ก่อน มื้อแลงผมจะมาเป่งใหม่นะครับ ปิดไว้เพื่อให้มันนั่นน้ำบ่เบิดก่อนนะครับ นี่ อันนี้เป็นหอยครับ ปิดไว้เข้ากันนะครับ แลงเขาว่าปิดเป่งใหม่นะครับ นี่ คือผมสิเอาอันให้ปลาไหลลง ให้ปลามันลงไปในยามมื้อคืนนะครับ เพราะว่ายามมื้อคืนนี่ปลามันสิลงมา มันหาหม่องลงนะครับ น้ำมันไหลมันก็มานำน้ำ เดี๋ยวเอาบักหอยกัน ได้บักหอยนำ บักหอย นี่เป็นบักหอยนาครับ คู่กันเป็นบักหอยเชอรี่ครับ ครับ มันก็ผสมกันครับ ต้มกินกับตำบักหุ่ง นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ ปลาเข็งกำลังเป็นสาวเป็นบ่าว น้ำฝนมาซาครับ ปลาดุกน้อย นี่ครับ ไปใส่แหงบมื้อแลง หอยก็สิไปต้มกินกับบักหุ่งนิดๆหน่อยๆ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่นก็เก็บเกี่ยวไปหลายหม่องแล้วครับ ตัวนี้ก็ใกล้เบิดแล้ว เป็นงานเก็บแล้ว บ่แม่นงานที่แรกครับ ผู้ใดแปลงใหญ่เพิ่นก็ไปขายสด เอาเงินมาใช้เบิดแล้ว แต่ว่าเจ้าของบ่ทันได้นั่นนำเขาอยู่ เทพคู่ใจครับ ออกล่า เบิ่งครับ เขา เบิ่งได้บ่ครับ <laughs> เขา มีแต่เขา เขายืนบ่มี เขาว่าหยังก่อน เขายืน เขายืนเบิด เขายืนเบิดแล้วมันนะ เขายืนเบิด มีแต่เขาล้ม <laughs> เขาเกี่ยวไร่เท่าใดบ่ครับ ไร่เท่าใดจะได้เกี่ยวตัวครับ โอ้ ทางพุ่นครับ ใส่เงียบไป มันหนึ่งอยู่หั่น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ เอ๊ะ เงียบ เอ๊ะ บ่มีปลา แต่ว่ามันก็มาเข้าอยู่ครับ แต่มื้อแลงนี่ลุย พอได้กบไปผัดเผ็ดอยู่ หากับแกล้ม นี่ครับ ใส่ไป มันใส่ลองดักไว้ซื่อครับ นี่ บังเอิญกบก็น้อยก็เข้ามาตัวหนึ่ง เห็นไหม มันกบน้อยเขียดน้อย เห็นไหมครับ นี่ แมบอยู่นี่ เข้าไปได้ยังไง ก็บ่จะบอกมันไปเลยครับ สิเอาไปนี่ก่อน ให้มันเรียกหมู่ไหม ครับ ไปนี่แหละ เลี้ยงมาเจอกันไหมครับ วันนี้ก็ได้ปลาแล้ว บรรยากาศอีสานบ้านนาครับ หาอยู่หากินไป หาของเพิ่นหากินแหน่ เฮาหากินแหน่ครับ ถ้าอยากแพงก็ต้องมาเฝ้าครับ นอนเฝ้าอยู่นี่ครับ เอางัวเอาไก่เอาหมูเอาหมามาเลี้ยงครับ ถ้าว่าเฝ้ามานอนก็เพิ่นก็จะมาลวงมาหยังอยู่ครับ เอาครับ มาเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังไว้ก็เขาก็ตื่นอยู่ดอก คันมาอีหลีก็ได้ สิบ่ได้มาดอก มันเบิ่งแล้ว เอา กินได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะครับ เอาครับ แล้วมื้อนี้ก็มาพี่น้องมาเล่นท่งครับ มื้อนี้ก็จะไปปิ้ง ไปปิ้งไปเอาใส่แงบมื้อแลงครับ ครับ โอเคครับ มื้อนี้สวัสดีครับ บรรยากาศตะวันยอแสงครับ